เอาละครับผมเจอผมนี่ดังครับ
โอเคครับผมคือเจออย่างหนึ่ง แล้วก็เจนี้ไปแล้ว
อายุคือเพลง
ใช่วันที่สองพันยี่สิบสี่ด้วยหรือว่าหกเจ็ดนะครับผมใช่ขอให้ท่านผู้ชมกินข้าววันนี้อร่อยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่อร่อยจริง
อร่อยใช่ แต่แต่ก็โค้ดหมดแล้วนะครับผม
หมดแล้ว หมดแล้วเสียใจได้คนที่ไม่ได้ซื้อนะในปีสองพันยี่สิบสามตอนนี้ไปปีสองพันยี่สิบสี่แล้วผม
เสียใจด้วย บอก ยืนเออสามอย่างยี่สี่ครับผม ใช่หมดแล้วทุกคน
ได้หมดแล้ว
หมดแล้วจริงๆครับเสียเสียใจด้วยครับ
ฟังไม่ผิดนะหมดแล้ว
ใช่ เพราะว่ามันจะไม่มีโคนนี้ต่อไปแล้วครับผม
ใช่
บอกแล้วบอกว่ามีแล้วบอกว่าให้รีบซื้อกินไม่เชื่อผมอ่ะบอกว่าให้รีบซื้อกิน
เออ
เสียใจด้วยเออ
ใช่
ใช่คนนี้หมดสิ้นหวังหมดแล้ว
หมดแล้วโค้ดนี้หมดแล้วแล้วปีสองพันยี่สิบสี่มีโมมีโค้ดไหมไม่มีแล้ว
ใช่ ใช่ มีเดี๋ยวมีอีกทีก็ใน
เดือนสิบ
ในเราจบอะ
ตอนจบอ่ะ
ตอนจบเราอายุเอ่อมึงจบปีเจ็ดห้าไหม
อืม
เดี๋ยวมีอีกทีปีเจ็ดห้ารอดูเลย
อ๋อ
อืมใช่
ใจเลยเฮีย
เสียใจเลย เพราะว่าสองพันยี่สิบสามไม่มีใครกินอ่ะ บอกบอกหลายคลิปอะบอกเป็นร้อยคลิปอะ
บอก บอกทุกคลิป
เออ
แล้วก็ไม่ซื้อกิน
กินใช่
ไม่มีสปอนเซอร์เข้าเข้าช่องเราเลย
ใช่ อันนี้คือสปอนเซอร์ของของปีแล้วปี
ใช่ครับ
ใช่ หมดแล้ว
มาตอนนี้เราอยู่กับรายการประสบการณ์ฮาแล้วผม อี พี ที่ยี่สิบห้าเลยนะไปไปเริ่มดูกันแล้วไป
โบ เทมามาอยู่แค่สี่วันสุดท้าย
นั่งฟัง
อับอ่าเรียนสี่วันสุดท้าย
อ่ะขยับขยับอ่ะ
แต่วันจันทร์สองวันแรก
ใช่
แต่วันสองสองจันทร์วันแรกนี่คือ อ่าคาบแรกคือสร้างเกมเนาะ
ใช่
อ่า ผมเรียนสร้างเกม นี่คืออาจารย์ลองพูดอยู่แล้วก็มีเสียงแบบเจาะเจาะอ่าเจาะกำแพงอ่ะ
จอเสียสว่านนะ
เสียงระหว่างเจาะไอ้ตะปูอ่ะ
อ๋อ
แล้วอาจารย์เรียกมุกอะไรขอขอเอา จามุกไข่เย็น ทีหนึ่งครับ
มึงเล่นไอ้ครูมึงเล่นมุกเลยอาจารย์เล่นมุกเลย
<laughs> เออ เออ อาจารย์เรียนมุกแล้วกูเล่นต่อเลยนะ เอาชานมไข่มุกแบบแบบให้อร่อยที่สุดอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วขำกันทั้งห้องไหม
เออขำกันทั้งห้องเลย
เออ
แล้วก็ <laughs> เต็มห้องเลย
ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็อ่ะป่านไมค์ที แล้วแล้วกูพูดว่า อ่า เอา เอาน้ำประปาปั่นครับ <laughs>
เอาปลาแบบนี้อ่ะ
แล้วประปาปั่นเป็นไงอ่ะ
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีนะปลาปั่นไม่มีอ่ะ
เล่นมุกนี้ได้เลย เออใช่
แค่น้ำเปล่าไปปั่นเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
แล้ว อืมใช่
น้ำเปล่าปั่นเฮียน้ำเปล่าปั่นก็หาแล้วน้ำเปล่าปั่นนี้น้ำเปล่าเด็กไหมไม่ได้
เออ ไปได้น้ำปลาใส่ไม่ได้จริงแล้วแล้วก็นะวืดอีกครั้งหนึ่ง แล้วแล้วอาจารย์คิดว่านะแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า เป็นปั่นอะไรหรือเปล่าแล้วอาจารย์ก็สั่งอีกทีว่า เอา เอาน้ำคลองปั่นหนึ่งครับน้ำคลองอ่ะ
อ๋อน้ำน้ำของเออไอ้เหี้ย
ปั่น เออเออปั่นเลยอ่ะ
โอ้
น้ำคลองกินไม่ได้นะมันสกปรกนะ
สกปรกหายเลยเหี้ย
เออใช่โสโครกด้วยแล้วแล้วแล้วผมต่อเอาน้ำทะเลปั่นหนึ่งที่ครับ <laughs> เออใช่
<laughs>
มันก็กินไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าน้ำทะเลมาเค็ม
ใช่ อืม
แล้วก็มาต่อวันที่สองยังไม่จบนะไอ้เรื่องปั่นอ่ะ เออ แล้วก็ปั่นอยู่ อืด อืมใช่แล้วก็ แล้วก็ปั่นเสร็จ บอกว่า อ่า เอาโอริโอปั่นที่หนึ่งครับผมอ่ะว่า
อ๋อโอริโอปั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายให้เพราะมันไม่มีจริงหรอกแค่ปั่น ปั่นไอ ไอสกรูอ่ะเออแบบยืดเงี้ย
อ๋อตะปู เพื่อ
เออใช่
ไอ้สว่านปั่นใช่ไหม
อืมสวรรค์ใช่สวรรค์
มันมันเสียง
บืดใช่ใช่
เนี่ย มันทำให้เรารำคาญหูไง
รำคาญหูไงใช่ดังสอนอยู่แล้วรำคาญหูไง
แต่แต่ครูแต่อาจารย์มึงก็ตลกนะไอ้เหี้ยเล่นมุกเงี้ย
รู้ตัวเล่นมุกแล้วกูก็เล่นมุกตามด้วยนะเออเล่นมุกตามอ่ะเออ
ใช่อาจารย์มึงผู้ชายผู้หญิงที่เล่นมุกอ่ะ
ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อผู้ชายเลย
ชื่อชื่อว่าอาจารย์นิว
อาจารย์นิว
ใช่
คนที่กินหมาปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คนละคนคนละคนคนละคนอันนี้อันนี้อาจารย์ชอบเล่นมุกด้วย
อ๋อคนละคน อ๋อเอาคนนี้อาจารย์อาจารย์เล่นมุกไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์พลอยเหรอ
เออ อาจารย์นิวอาจารย์นิว อืมใช่ ไม่ใช่อาจารย์พลอย
อ๋อ อาจารย์พลอยนี่คือไว้กูประจำชั้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ อาจารย์ฉัน จริงจริง
อืม
อืมอาจารย์ อืมใช่ อาจารย์นิวเล่นมุกเก่งมากกูเลยเล่นตามเงี้ยใช่
ใช่
แล้วก็แล้วก็มันมีวันหนึ่งอะ ที่อาจารย์สุ่มเรียกคนอะ ก็อืม แล้วอาจารย์พูดว่า มีคำถาม แต่มันไม่มีง่ายมีแต่ยาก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 
ยาก ยากยาก
ฮ่ายากยากมันสิบข้ออะ
ยาก อ๋อ
แล้วก็แล้วก็อาจารย์ถามว่ามีใครตอบได้ถ้าคนตอบได้ฝั่งเนี้ยโดนกับฝั่งเนี้ยโดน คนตรงกลางอ่ะตอบตอบไม่ได้ก็สองฝั่งช่วย ถ้าถ้าช่วยไม่ได้โดนหักคะแนนหนึ่งคะแนน
โหแล้วอาอาจารย์มันนี่โหดนะไอ้เหี้ยถามไม่ได้ตอบไม่ได้
อืมใช่ อ่าถ้าจะถ้าสมมุติว่ามันไม่มีข้างนี้ใช่ไหม คนคนอีกข้าอีกขัดไปอ่ะโดน อืมใช่ ใช่คนถัดไปโดนเพราะว่าโดนหักคะแนนด้วย ไอ้เหี้ยดีนะมันไม่โดนเลขที่กูอะเลขที่กูสามสิบออกยากชิบหายใช่
ออกยาก
เออออกยากใช่
นะเมื่อกี้บอกยี่สิบนี่เหรอยี่สิบตอนที่เชียร์ถาม
ไม่ไม่ไม่
ยี่สิบ
ไอ้มปหกอะเลขที่ยี่สิบ
อ๋อปหกอ๋อ
ปปหกอะกูอะเลขเลขที่เก่าแล้ว
โรงเรียนเออ อืม
ใช่ตอนนี้กูอายุแม่เลขที่สามสิบ
อ้าวกูถามว่า กูถามว่าสิบหกออกไหมสิบหกออกไหม
สิบหกใคร
ออกหมายถึงเลขที่สิบหกออกกูถูกถูกสุ่มออกไหมถูกสุ่มไหมโดนสุ่มไหมสิบหก
ใครใครสูง
หมายถึงเลขที่สิบหกโดนสุ่มไหมอ่ะหมายถึงจนโดนสุ่มเลขที่เลขสิบหกไหมโดนสิบข้อเนี่ยสิบคนเนี่ย
ไม่
ยี่สิบสองโดนไหม
สองไม่
อ๋อไม่โดนโอเคก็แปลว่าเปอร์เซ็นต์กูก็ไม่โดนเยอะเท่าไหร่แต่ยี่สิบสองนี่คือมีมีเปอร์เซ็นต์ไม่โคตรโดนสูงคือมันเป็นเลขเลขเหมือนกันไงเออเป็นเลขเหมือนกันแล้วก็สองสองหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยสามสามเงี้ย
ดู ใช่
แต่เราไม่ได้หกนะทุกคนแล้วแบบเราอะโดนแบบว่าช่วงก่อนนะคือเราอะรู้สึกว่าเป็นช่วงที่
กูเลขที่สามสิบ
เหมือนกับแบบ ซวยมั้งคือแบบลูกมันมีวิชาไทยกับอังกฤษใช่ปะแล้วแบบเขาก็แบบสุ่มเลขที่ใช่ไหมสุ่มเนาะว่าแบบใครจะออกลูกก่อนใช่ปะฉันโดนคนแรกสองวิชาแล้วเว้ยตอนนั้นคือฉันเศร้ามากคือแบบฉันโดนสองวิชาแล้วตอนนั้นนะคือแบบฉันไม่ทันได้เตรียมใจอ่ะแล้วก็เอิญเดินออกไปแบบคนแรกก็โหแบบทุกคนต่างตบมือให้ภูมิใจมากคนแรกเลยแบบ ทุกคน ใครที่เลขตัวเดียวนะทุกคนระวังตัวไว้ให้ดี
อ่าเลขเลขสองตัวกูตอนนี้กูเลขที่สามสิบมาตลอดไง
ครับ ใช่
ก็ไม่โดนโดนยากโดนยากนะ
บอกเลยยี่สิบหนึ่งไอ้เลขที่มันเหมือนกันนะคือมันมีเปอร์เซ็นต์โดนสูงมากเลยเนี่ย
เลขคู่กันเหรอสิบเอ็ดสิบเอ็ดเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามเงี้ยโดนโดนแน่นอน
หนึ่งหนึ่งสอง เดียเดียกูเลขที่สามสิบอะไม่โดนเลยเพราะว่า
โอ้เลขนั้นกว่าจะโดน
ไม่โดนโดนยากมากเลยบอกให้
คือไอ้มันมีการสุ่มว่าหนึ่งที่ผมโคตรเสียวเลยคือแบบโดนเนี่ยคือมาโคสุ่มอ่ะปุ๊บยี่สิบสามแล้วโคตรแกผมมาอีกทียี่สิบห้าแล้วย้อนมาอีกทียี่ยี่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเหลือผมโดนลุมทั้งสองละสรุปผมไม่โดน
อืมจาก ไม่โดน
บักมันก็แล้วแต่ดวงเนี่ยครูสุ่มมันโดนไม่โดนหรือไม่โดนเนี่ย
แล้วแต่ ได้
แต่เรื่องการโดนสุ่มเนี่ยคือแบบโอ้โหโดนสุ่มนี่คือชิบหายเลยเนี่ยคือ
อืมใช่ อืมแล้วก็คำถามยากด้วยนะ
เออยากอ่ะเออยากผมคือผมเป็นคนไม่กล้าตอบยังไงเออ
ยาก ใช่ ใช่
คือตอนเรียนอะผมไม่ค่อยจะเล่นมุกกับครูหรอกคือครูบางครั้งก็เล่นมุกบ้างผมก็ไม่ได้สนใจเพราะนั้นผมดูแต่โทรศัพท์ไง
อืมเนี่ย
โทรศัพท์ แม้แต่หน้าข้างหน้าผมยังนั่งยังดูเลยนะหน้าข้างหน้าครูก็ยังเห็น
สภาพวันนี้นะคะเด็กตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคนอย่าไปติดตามนะคะทุกคน
ใช่ เฮ้ยอย่าไปทำตามเนี่ยโทรศัพท์ในห้องเรียนไม่ควรไม่ควรทำฮะ
อย่า อย่าทำตาม
แม่ควรท
ได้เข้าใจไหมเข้าใจไหมทำตามอย่าอย่าทุกคนอย่าทำตามนะคะทุกคนถ้ากูเป็นถ้าเราถ้าหนูเป็นครูนะหนูคงจะแบบด่าไปแล้วแหละ
เข้าใจเข้าใจ คือ คือผมคือเอาแม่ผมสามารถเปรียบเทียบเลยว่าถ้าถ้าครูบางครูบางท่านนะคือให้เก็บโทรศัพท์เนี่ยคือคือเรียนเข้าใจมากเข้าใจขึ้น
ำโอเค
เขาตั้งใจขึ้นพอเขาไม่ได้สนใจปุ๊บก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยไม่ฟังครู
ได้ เออใช่
สอบก็สอบไม่ได้สอบก็ไม่ออกเงี้ย
สอบไม่ได้ จริงใช่สอบไม่ได้
ก็การเล่นมือถือในระหว่างเรียนไม่ดีนะคะทุกคนเพราะว่าจากที่เรียนไม่รู้เรื่องอยู่แล้วก็จะไม่รู้เรื่องเข้าไปอีกนะคะ
ใช่
งานทุกคนก็ถ้าทำถ้าแบบพยายามไม่เล่นได้ก็อย่าเล่นเลยค่ะเพราะว่ามันจะได้ฟังครูมากขึ้น
อ่าใช่
เราจะได้ไม่ต้องโดนครูบ่นค่ะ
อืม
จริงๆ
จริงๆใช่ ก็สามคนเราโดนมาก่อนแล้วเว้ย
ใช่เริ่ม
คือ
อืมใช่
เริ่มคือ ก็เคยโดนมาแต่ก็โดนแล้วล่ะ
โดนโดนตาม
ประสบการณ์แบบโชคโชนเหลือเกินทุกคน ทุกคนต้องเคยโดนแน่ๆใช่ไหมคะใช่ไหม
ครับผมใช่
ใช่ใช่
โดน ใช่ โดนเยอะมากบอกให้จริง
มีใครในที่นี้นะคะเคยกวนตีนครูไหมคะแบบ
ๆไม่
คือแบบอยู่ดีๆก็แบบหมั่นไส้ครูก็เลยกวนตีนครู
เฮ้ยผมผมเคยกวนตีนกวนตนกวนตีนจนครูโกรธเลยคือครูแบบด่ากูเลยผมตอนมสี่ผมจำได้ผมเคยกวนตีน teacher คนหนึ่งนะแล้วก็อะไรวะ teacher ป สี่ที่เรียนสอนพิเศษแล้วผมว่าอ่าครู teacher ว่าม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 าที่แปลว่าสัตว์เลี้ยงนู่นนี่แล้วผมก็ถามว่ามามาแต่ว่าผมผมเล่นมุกครูเนี่ยมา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  อย่างเงี้ยแล้วครูแม่งไม่ชอบอย่างเงี้ยเออคือแบบเอ้ย no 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 this no no แล้วผมก็อะไรนะ แล้วของวันปิดสุดท้ายทำให้ผมด่าเลย fuck you อันนี้อันนี้อย่าไปทำตามนะแล้วผมตอนป
<laughs>
สี่เนี่ยโคตรเหี้ยที่ผายเลย
เย่มาก
ทำใส่ teacher นะบอกตรงแล้วเรื่องฮาตอนเลยตอนอนุบาลเลยผมเคยกวนตีนครูอยู่ ตอนนั้นผมไม่รู้หืนเลยคือ teacher ฝรั่งมาผมจะมุดเข้ามาดูกับมุ้ง teacher
โอ้ย
อันนี้อันนี้ตอนอนุบาลนะ มุดเข้าไปดูแล้วก็จะเอ้ยแล้วตอนผมไม่ได้เข็ดเลยนะคือผมดูตลอดในตอนอนุบาลหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ย แต่ว่าของฉันนะฉันไม่เคยกวนตีนครูนะแต่ว่าครูอ่ะชอบกวนตีนเว้ยคือวันนั้นนะฉันไปแบบว่าสายเนาะแต่ว่าประมาณแบบเกือบจะเข้าห้องเรียนแล้วแล้วฉันเพิ่งไปโรงเรียนใช่ปะแล้วแบบมันจะมีครูคนนึงผู้ชายเนาะแบบกวนตีนฉันเว้ยแบบเรียกชื่อฉันดังมากแล้วแบบคือมองแบบแบบแบบฉันไม่รู้แต่ว่ามองกวนตีนฉันมากมอชอบแบบเรียกชื่อฉันดังฉันก็เลยด่ามอว่าแบบมอขอร้องค่ะมอ อย่าเรียกชื่อดังค่ะมออายเขาค่ะหนูแค่มามาสายเดียวเองมออย่าตะโกนชื่อแต่เขาเขารู้ชื่อหนูกันหมดอืม
คนดังป่ะเป็นคนดังป่ะ
ดังมากคือตอนนั้นคือแบบคือไปไหนอะคือมอเวลาอยู่แบบไปไหนใช่บ้านแล้วมอเจอฉันใช่ป่ะมอจะแบบไอ้แค่ไอ้แค่ไอ้แค่แบบ เรียกชื่อฉันจนแบบ ฉันแบบว่าแบบพอเถอะมอเสียงดังพอมอเดี๋ยวเขารู้ชื่อหมดเนาะเออ
คือดังหมายถึงคือคนรู้จักเยอะไหมในโรงเรียนนะ
ก็รู้จักอยู่นะในแบบในชั้นเรียนอะไรเงี้ยก็รู้จักกันอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ฉันเป็นเด็กแบบเด็กแบบในห้องเรียนเด็กเรียนแบบ feel แบบไม่ไม่ได้แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเด็กเล่นเลยนะเด็กเล่นคือแบบไล่คุยกับเพื่อนไปทั่วห้องเงี้ยมีแก๊งเงี้ย
สนิทกับใครมาก ไม่ใช่ ไม่ก็แค่แบบเด็กเด็กธรรมดาคนนึงอะไรเงี้ยแบบ
ผมผมก็เหมือนคนในห้องผมอะแค่ผู้ชายแค่ไม่มีใครไปสุงสิงกับห้องอื่นเลยมีแค่คนเดียวจนห้องที่เหลือก็ สุงสิงกับห้องนู้นห้องนั้นไม่มากเงี้ย
แต่ว่าห้องของฉันนะคือแบบว่าผู้ชายคนเดียวก็คือเราเป็นศิลปภาษาเนาะก็แบบผู้ชายโรงเรียนฉันนะมีแค่คนเดียวที่เรียนแบบศิลปภาษาแต่ว่า
ห้องพี่มีกี่คน
ห้องพี่มีเจ็ดคนแล้วก็ผู้ชายคนเดียว
ฮะ
ใช่ผู้ชายคนเดียว
ยี่สิบเจ็ด เป็นยี่สิบแปดคน
แล้ว
คือเขาย้ายไปห้องเทคโนหมดเลยอ่ะเขาไม่มาห้องศิลป์ภาษาเลยเว้ยแบบไปห้องเทคโนกันอะไรเงี้ยก็ศิลป์ภาษาอะไรเงี้ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะก็เรียนแค่คนเดียวอะไรเงี้ยเออใช่มีแค่คนเดียวห้องพี่
เจ็ด อ๋อมันมีให้เลือก คือ
มีใคร
ห้องชายแท้คนเดียว
แล้วก็คือว่าพอเข้าห้าชั้นผมนะบอกเลยห้องมสามนะ มีสิบสามห้องอ่ะมันจะมีแค่มีแค่สามห้องที่ผู้ชายจะเยอะกว่าผู้หญิง คือห้องห้องห้องแปดห้องเก้านี่คือห้องหุ่นยนต์ผู้ชายเยอะกว่ามีมีไอ้เนี่ยห้องพิเศษมีสามสิบคนผู้ชายมียี่สิบคนห้องแปดนะยี่สิบคนผู้หญิงก็มีสิบคน แต่อย่าอย่าเพิ่งตกใจนะแต่ พวกสิบสามก็เหมือนกันยี่สิบคนสิบสิบ สิบคนแต่ผู้ชายห้องสิบเก้าโคตรเยอะก็คือห้องผู้ชายห้องผมห้องผู้ชายผู้ชายห้องผู้ข้างๆผมเอง ก็คือมีผู้ชายยี่สิบสองคน ผู้หญิงแปดคนบอกเลยทั้งห้องผู้ชายเต็มไปด้วยผู้ชายหมดเลย แล้วมาสลับกับบางส่วนใหญ่มาสลับที่เหลือที่ไม่ได้พูดคือบางห้องมีผู้มีผู้ชายแค่แปดคนสิบสองมีแปดคนผู้หญิงยี่สิบสองคนผู้ผู้ชายเอาอย่างอะไรนะห้องผมห้องสิบเอ็ดมี ผู้หญิงสิบเก้าคนผู้ชายสิบเอ็ดคน ส่วนหนึ่งสองสามสี่ก็เรียงตามนั้นอ่ะก็จะมีอะไรผู้ผู้ชายสิบกว่าคนผู้หญิงสิบกว่าคนอะไรเงี้ยยี่สิบคนบ้างอย่างเงี้ยแต่ที่มันพีคสุดเลยอ่ะอันนี้ห้องห้าก็ยี่สิบ มาสิบสิบหกคนแล้วก็สิบ ห้าสิบสี่คนตอนนี้ ห้องเจ็ดนี่ก็ห้องบอกเลยห้องเจ็ดนี่คือห้องที่สกอยเยอะสุดแบบสกอยเยอะสุดๆเลยแต่ผู้หญิงสวีทเยอะ แต่ก็ผู้หญิงเยอะกว่าแล้วมีหัวหน้าหัวหน้าก็เป็นเป็นเกย์นะพูดตรงอ่ะอย่างเงี้ย อะไรนะคือแบบว่าผู้ผู้ชายแล้วไอ้เดิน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 เหมือนกระเทยอ่ะผมก็เฉยๆเลยเฉยๆผมก็ไม่ค่อยชอบหน้าเลยแล้วมันชื่ออะไรโชกุน
โรงเรียนดี พูดชื่อเขา
เขาไม่เจอคลิปผมหรอกแต่ผมจะพูดเดี๋ยวตัดยังไงผมก็ตัดเขาพูดออกแล้วตัดแล้ว
ไม่เจอ ไม่เป็นไร
ตัดแล้ว
ครับ
เขาไม่เจอช่องคนนี้หรอกแต่เขาเจอช่องเขาอาจจะเจอช่องผมก็ได้ เพราะว่าช่องผมอะยูทูบเบอร์แค่ทั้งมสามแม่งรู้เกือบทั้งรู้เกือบทั้งชั้นอะ
ใช่
คือแบบทั้งห้องผมนี่คือรู้ห้องข้างก็รู้บอกเลยตอนนี้มันจะลามไปถึงห้องอะไรห้องแล้ว แต่ที่มันพีคสุดเลยคือห้องหกอะห้องสิบห้องหกนี่คือห้องเกาหลี ห้องเกาหลีมีเอาตั้งแต่ห้องหนึ่งห้องเจ็ดจะมีห้องห้องจะมีสี่สิบสองสี่สิบสี่คนอยากรู้ไหมห้องหกอะห้องเกาหลีมีผู้ชายเป็นแค่กี่คน
คนเดียว
สี่คนในทั้งหมดสี่สิบคนผู้หญิงที่เหลือสี่สิบคนก็คือ
เฮ้ย สิ่งญี่ปุ่นของฉันแค่คนเดียวเองแกแกสี่คนเยอะกว่าฉันอีก
ก็ อันเนี้ยแต่ในห้องมีทั้งหมดสี่สิบสี่คนนะแต่แต่ผู้ชายมีแค่สี่คน คืออะไรนะประมาณ หนึ่งในสี่มีแค่หนึ่งในสี่แต่ อี พี นี่ ก็ถือว่าจะน้อยนะแต่แค่ถ้าไม่แยกสัดส่วนแยกสัดส่วนกันก็ถือว่าประมาณเท่ากัน อี พี มียี่สิบคนใช่ไหมแต่ห้องห้องสิบมีผู้ชายแค่ สองคน
อ่าประมาณ
ก็คือผู้หญิงที่เหลือก็สิบแปดคนมียี่สิบคนเท่านั้น
ใช่
แค่นี้แหละเออ ส่วนเพราะส่วนใหญ่โรงเรียนผมอ่ะเป็นโรงเรียนเป็นโรงเคยเป็นโรงเรียนสตรีมาก่อนไงเพราะเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นโรงเรียนชายหญิงตอนเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีกว่ายี่สิบกว่าปีมากว่าก่อนมั้งเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วยี่สิบกว่าปีประมาณสองพันห้าร้อยสามสิบกว่าสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่ามั้งเนี่ยที่เพราะเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนหญิงล้วนไงโรงเรียนประจำจังหวัดหญิงล้วนเนี่ย
อ่า อืมสามเอ็ดธันวานี้ไม่ อะไรอ่ะ มันยี่สิบแปดธันวา ห้องอะไรอะตอนตอนกลับบ้านกูได้จับของขวัญมึงได้จับของขวัญไหม
กูยังไม่จับกูได้จับสามมกราเนี่ย
สามมกราเนี่ยกูจับยี่สิบแปดธันวาเนี้ยเลยอ่ะ
เออ เออ
แล้วก็
ยี่สิบแปดธันวาที่ตรงกับวันที่กูสอบวันสุดท้ายที่กูที่กูเล่าอย่างตอนกูไปสวนหลวงหาดนั่นแหละ
ใช่ใช่ ใช่แล้วแล้วกูก็ได้จับในวันนั้นด้วยนะ
คือปีที่แล้วตอนเอาไปตอนปีสองพันยี่สิบสองผมจับตอนวันยี่สิบหกธันวาเพราะนั้นอาทิตย์สุดท้ายคืออาทิตย์เรียนปกติไงแต่ไปเราไปสอบกลางภาคตอนหลังเปิดปีหลังปีใหม่ไงแต่ปีเนี้ย
ที่หก ใช่
แต่ชั้นเนี้ยคือสอบอาทิตย์สุดท้ายเลย ยี่สิบหกกับยี่ยี่สิบหกกับยี่สิบแปดแล้วมันปิดพอดีแล้วเขาปิดทางการวันที่ยี่สิบเก้าไงเออก็เลยไม่ได้จับของขวัญ ไม่ได้จับแยกกันคือเขาเขาก็แจ้งว่ามอเขาเรียนจับวันที่สามเนี่ย
ใช่
แต่เปิดวันที่สองผมจับวันที่สามเพราะวันที่สองนี่ทำบุญมั้งไงเหมือนทำบุญปีใหม่อะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งช่วงอาทิตย์แรกของเดือนมกราจะมีพิธีเยอะหน่อย
มี
วันที่เจ็ดก็วันสถาปนาวันที่สามก็ เอ่อ แล้วจับของขวัญวันที่สองก็เอ๊ะพิธีทำพิธีเลยวะพิธีปีใหม่อะไรเงี้ยพอไอพอปีใหม่ ส่วนที่ไอช่วงอาทิตย์แรกจะมีพิธีเยอะหน่อย
ใช่ ก็คือ มึงจำพวกไอ้นนท์ได้ไหม
นะ
ไอ้นนท์เต้นหมอ <laughs> คือจับเสร็จแล้วก็เต้นหมอลำต่อเลยอ่ะ เออ
คืออาจารย์ที่อาจารย์ออกใช่
ไม่ไม่ออกอ่ะอาจารย์อยู่แล้วก็อะไรนะจับอะไรจับฝรั่งพูดคนอยู่แล้วก็ไอ้เฟิร์สไอ้นนท์แม่งเปิดไอ้เพลงหมอลำมาเต้นเลย แล้วก็กูร่วมเต้นด้วยนะ เออมันไม่มีคลิปให้ดูหรอกเดี๋ยวกูเล่าเลย มีมีนนท์มีดิวมีอาร์ตมี มีนิกแล้วก็มี อ่าภูมิด้วย เออเต้นก็มันอยู่นะ ตรงนั้นมันมากก็ก็ก่อนที่ปีเราก็เต้นกันแล้วแหละ
ใช่
ใช่เต้นหมอลำอ่ะ
หมอลำอ๋อตอนวันสุดท้ายจับของขวัญใช่ไหม
อืม เออใช่บางของจากของขวัญใช่ไหม ไม่ตอนจากของขวัญอาจารย์ให้พิซซ่ามากินด้วยแล้วให้โค้กมาด้วย
เออ
อืมใช่โอ้โหเหี้ย กินเลี้ยงสิ้นปีเองอร่อยมากเลยบอกให้โคตรอร่อย แล้วก็ตอนจับของขวัญนี้สนุกคือเต้นหมอลำ
ใช่
ปิดท้ายด้วย แต่
ไม่รู้ว่า
มันก็เต้นเต้นสนุกเหมือนกัน
ไม่รู้จักของจับของขวัญชั้นสามเนี่ยมันจะเขาจะครูจะเลี้ยงอะไรแค่แต่ตอนได้ตอนมสองพันยี่สิบสองคือผีเลี้ยงส้มตำปกติพิซซ่าจะเลี้ยงตอนเลยว่าตอนจะจบวันสุดท้ายจบวันจบเทอมหนึ่ง
มีส้มตำ อืม
จะปิดเทอมหนึ่งก็เลี้ยงพิซซ่าเลี้ยงก็สองปีละแล้วสองพันยี่สิบสองสองพันยี่สิบสามเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าปีไม่รู้ว่ามสามเนี่ยจับของขวัญเนี่ยจะจะครูจะเลี้ยงอะไรจัดอะไรเงี้ย
ก็รอดูเหมือนกัน
ไม่รู้เป็นส้มตำหรือว่าเป็นพิซซ่าอะไรเงี้ย
หรืออาจจะเป็นหมูทะก็ได้
ส้มตำก็ดี พิซซ่าก็ได้
ส้มตำ เค เอฟ ซี คือ basic นะ
เบสิก
ของทุกสิ้นปีก็คือถ้าแบบมีงานเลี้ยงที่ห้องก็จะกินประมาณนี้แหละ
เบสิก
ก็คงจะไม่ไกลกันมาก
แต่ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนตอนประถมนะประถมนี่คือแบบอะไรทุกอย่างเยอะหมดเนี่ยมีแก้วมีแก้วพลาสติกมีน้ำเยอะๆแยะมากมายมีของกินเยอะมีทั้งเลขนมเลขนมเฟรนช์ฟรายเยอะหมดกับข้าวก็มีอย่างเงี้ย
เยอะเลยใช่ น้ำโค้กน้ำอะไรใช่
เสียงเอฟเฟกต์ค่ะทุกคน
โอเค เอฟเฟกต์อ่ะ
ใช่
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์ดัง
โอเคอันนี้เรื่องฮาจบยัง
ยังไม่จบ
หาต่อ
เอ่อวันที่สิบเจ็ดมกราเรานะโรงเรียนผมก็เปิดวัน Open House นะครับผม
โอ้โอ้โอ้
โรงเรียนมึงน่าจะมาด้วยนะ
ไม่รู้ไม่รู้มา
แล้วแล้วตัวมึงอ่ะมาด้วย
เออฮะกูมามึงก็บอกกูด้วยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออบอกในคลิปเลยว่าสิบเจ็ดมกราโรงเรียนผมเปิด Open House
Open House
ใช่
ใช่
คือโรงเรียนมึงอ่ะมาหากูด้วยตัวมึงด้วยก็มาหากู
ไม่ไป
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรียนผมไปเปล่าฮะ
ไม่รู้
มสามปีที่แล้วไปแต่มสามปีนี้ไปหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ใช่ถ้ามึงก็มาถ่ายคลิปกับกูด้วยแล้วกันนะ
เออไม่ใช่ครูเรียกแล้วไปกลับกลับโรงเรียนก่อนมันก็แค่สามารถครูให้ฟรีสไตล์ได้ผมก็มาผมก็มาหามึงเลยอ่ะ
เออใช่แล้วก็มึงก็ก็ได้เห็นเพื่อนกูอ่ะเออพวกนั้นอ่ะเออที่กูเล่าไปอ่ะ
เออ
ใช่เออใช่
พอแล้ว
เออใช่โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกระดิ่งกับผมนะครับกับ
ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ลืมครับตัวที่หนึ่ง ไปแคร์ด้วยนะครับ
แล้วครับ
อ่า
ใช่แล้ว ซี ไอ อี ไปฝั่งนู้นแล้ว
รู้แล้วรู้กลับแล้วฮะไม่รู้ครับ
กลับไปแล้วค่ะ
ไม่รู้ไม่ยังไม่กลับตอนนี้เมื่อเมื่อกี้เห็นลุงชัยเข้าร้านร้องเพลงต่อ
ก็กลับไปฝั่งนู้นอยู่แล้ว
เออ
อืมใช่
ก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบว่าสนุกกันมากๆนะคะก็ขอให้ทุกคนกด
ครับใช่
subscribe แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะก็
ครับใช่
ไว้ถ้ามีเรื่องเล่ามาเล่าจะเล่าจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ฟังใช่
ที่มานั่งฟังวันนี้ก็
ก็
ขอบคุณนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บายเอาสกินให้ไหม
เยี่ยมมากครับ
บายจบคลิป
We'll be back one day. We'll be back one day. We'll be back one day.